สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนๆสำหรับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ก่อนที่คุณผู้ฟังจะไปรับฟังกันนั้น ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องของเรา เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงจากคนที่ขับรถโดยสารประจำทาง แกชื่อว่าพี่พุธ พี่พุธแกอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกับบ้านผมครับ และเวลาว่างๆนั้น แกก็ชอบมานั่งคุยกับพ่อผมที่บ้าน และในวันนั้น ผมก็อยู่บ้านครับ พี่พุธแกมาที่บ้านพอดี แกก็ถามหาว่าพ่ออยู่ไหม ผมก็เลยบอกว่า พ่อไม่อยู่ครับ แต่ผมอยู่ คุยกับผมก็ได้ครับ ผมเป็นคนที่ชอบคุยเล่นอยู่แล้ว และเห็นว่าเป็นพี่พุทธด้วย ก็เลยคุยหยอกล้อแกไป เพราะบ้านผมกับบ้านแกนั้นก็ค่อนข้างสนิทกัน ผมก็เลยถามพี่เขาว่า พี่ วันนี้ไม่ไปทำงานหรอ แกก็เลยตอบมาว่า เออ วันนี้วันหยุดพี่นะ ให้พี่หยุดบ้างก็ได้นะ วิ่งรถทุกวัน แกจะขับรถโดยสารประจำทางจากจังหวัดหนึ่งไปอีกจังหวัดหนึ่งครับ และจะขับในช่วงเวลากลางคืน คือแกจะออกรถจากต้นทางก็จะประมาณ 2-3 ทุ่ม ไปถึงปลายทางก็เกือบๆจะเช้า ผมก็เลยถามพี่ไปว่า พี่ ขับรถดึกๆดื่นๆ พี่เจออะไรบ้างไหม พี่พุธก็เลยตอบว่า อะไรของมึงอะมันหมายความว่าอะไรวะ ผมก็เลยตอบว่า ก็เรื่องหลอนๆ เรื่องผีไงพี่ พี่เจอบ้างไหม พี่พุธก็ตอบ จะไม่เจอได้ยังไงล่ะ ผมก็เลยถามต่อ งั้นพี่เล่าให้ผมฟังหน่อย พี่พุธแกก็เลยเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นเมื่อหลายปีมาแล้ว ในคืนนั้นพี่ก็วิ่งรถปกตินี่แหละ และออกจากขนส่งก็จะประมาณ2 ทุ่ม และช่วงนั้นผู้โดยสารค่อนข้างจะน้อย และยิ่งเป็นเที่ยวดึกเที่ยวสุดท้าย ก็ยิ่งน้อยไปอีก นับจำนวนได้ก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ประมาณ 7-8 คนนี่แหละ และจำนวนที่นั่งมันก็ยังคงว่าง แล้วทีนี้พอจำนวนที่นั่งว่างเยอะ ก็เลยคิดว่า ค่อยแวะรับผู้โดยสารระหว่างทางก็ได้ เพราะปกติแล้วถ้าหากว่ามีที่นั่งว่างเยอะ ก็จะแวะรับผู้โดยสาร ที่นั่งรออยู่ตามศาลาข้างๆทางนั่นแหละ พี่ก็ขับมาเรื่อยๆ ภายในรถก็เงียบ เพราะในตอนกลางคืนนั้น เวลาวิ่งรถก็จะไม่เปิดเพลง จะไม่เปิดทีวีอะไรเลย เพื่อให้ผู้โดยสารได้พักผ่อน ผู้โดยสารในรอบนั้นก็จะนั่งโซนข้างหน้าหมดเลยนะ และส่วนข้างหลังก็ยังคงว่างอยู่ จนพี่ก็ขับมาได้ช่วงหนึ่ง ก็เห็นว่า ข้างหน้ามีคนนั่งอยู่สองคนที่ศาลา พี่ก็เลยกระพริบไฟรถทีหนึ่ง เพื่อเป็นการให้ผู้โดยสารทราบ แล้วก็เทียบรถเข้าข้างทาง พี่ก็เลยถามว่าจะไปไหน สองคนที่นั่งอยู่นั้นก็เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะ น่าจะเป็นคู่สามีภรรยากันนั่นแหละ ผู้หญิงก็เลยตอบมาว่า จะไปบ้านญาติที่นั่นที่นี่นะ พี่ก็เลยตอบไปว่า เออ ขึ้นมาได้เลย ต้องผ่านทางนั้นพอดีเลยครับ ทั้งสองคนก็เลยหอบกระเป๋าขึ้นรถมา ลูกน้องรถก็ไปช่วยขนกระเป๋าขึ้นมา จนเสร็จแล้วก็ปิดประตู สองผัวเมียคู่นั้นก็เดินไปนั่งอยู่โซนหลัง ซึ่งถัดจากผู้โดยสารที่นั่งอยู่แล้ว พี่ก็ออกรถไปต่อ ลูกน้องรถมันก็เดินไปเก็บตังค์ เสร็จแล้วมันก็กลับมานั่งที่เดิม และพี่ก็ขับรถต่อไป ในตอนนั้นก็น่าจะประมาณเที่ยงคืนได้แล้วล่ะ ระหว่างทางนั้นก็รับผู้โดยสารมาเรื่อยๆเลยนะ ทีละคนสองคน จนมารับผู้โดยสารเป็นคนสุดท้าย ก็ตรงบริเวณที่ริมเขาข้างทาง ตรงบริเวณนั้นไม่ได้มีศาลาอะไรเลยนะ แล้วจู่ๆ พี่ก็เห็นมาแต่ไกลเลยว่า มีคนกวักมือเรียกรถอยู่ข้างหน้า เป็นผู้หญิงผมยาว หน้าตาก็ถือว่าดูดีเลยแหละ ในตอนนั้นพี่ก็สงสัยแล้วล่ะ ว่าผู้หญิงที่ไหน ว่าทำไมถึงมากวักมือเรียกรถอยู่ดึกๆดื่นๆแบบนี้คนเดียว ตอนนั้นก็ประมาณตีหนึ่งกว่าๆได้แล้ว แต่พี่ก็จอดแวะรับนะ คือช่วงนั้นมันก็เป็นทางโค้ง พี่ก็เลยไม่ได้จอดนาน ไม่ได้ถามไถ่ว่าจะไปไหน ก็เปิดประตูปุ๊บแล้วก็บอกว่าขึ้นมาเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ขึ้นรถมาก็ไม่ได้พูดอะไร เธอก็เดินไปนั่งข้างหลังสุดเลยนะ ตรงที่เป็นเบาะนั่งยาวๆ พี่ก็เห็นแล้วนะว่าเธอก็นั่งอยู่ตรงนั้น พี่ก็เลยให้ลูกน้องตามไปเก็บเงิน และถามไถ่ว่าจะไปไหน ลูกน้องรถก็เดินไปหาเธอ และก็เก็บเงินมาเรียบร้อย ก็กลับมานั่งที่เดิม พี่ก็ขับยาวเลยทีนี้ เพราะไม่ได้รับผู้โดยสารอีก จนเวลาประมาณตีสี่ตีห้า ก็จะมีผู้โดยสารบางคนที่ถึงจุดหมายแล้ว ก็ทยอยลงเรื่อยๆ จนมาถึงผู้โดยสารสองรายสุดท้าย ก็จะเป็นผู้หญิงคนที่ขึ้นมาทีหลังสุดนั่นแหละ และก็พี่ผู้ชายอีกคนหนึ่ง พี่ผู้ชายเขาก็ลงไปก่อน จนมาถึงรายสุดท้าย พี่ก็เลยให้ลูกน้องไปถามอีกรอบว่าจะลงตรงไหน เธอก็เลยตอบไปว่า บ้านข้างหน้าอีกประมาณ500 เมตรก็ถึงแล้วล่ะ และพอพี่ขับมาถึงตำแหน่งที่เธอบอก พี่ก็ต้องตกใจนิดหน่อย เพราะบ้านที่เธอว่านั้น มันเป็นบ้านที่ร้าง มันเหลือแค่เศษซากของโครงบ้านที่หลงเหลืออยู่ นี่ตอนนั้นพี่ก็คิดว่า เธอน่าจะลงตรงนี้ แล้วให้คนมารับอีกทีหนึ่งละมั้ง จนใกล้จะถึงแล้ว เธอก็มานั่งข้างๆ ตรงที่ประตูทางออก พี่กับลูกน้องรถเนี่ย ได้กลิ่นเหมือนกันเลยนะ คือเป็นกลิ่นที่สาบๆเน่าๆ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้น จนพอเธอก้าวลงจากรถ พี่ก็ยังคงไม่ละสายตาจากเธอนะ เพราะด้วยความที่เป็นห่วงด้วยแหละ เห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียว ทันใดนั้น พี่ก็เห็นว่า เธอเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น แล้วก็หายวับไปต่อหน้าต่อตาเลย พี่กับลูกน้องสองคน คือมองตาค้างสบตากันเลยนะ ลูกน้องก็เลยตะโกนขึ้นว่า พี่ พี่ รีบไป รีบออกรถเลย เมื่อพี่ได้สติ ก็เลยรีบเหยียบคันเร่งออกมาอย่างไว จนขับมาถึงที่จุดจอดรถ ก็ยังตกใจไม่หายเลยนะ เนี่ยพี่รับผีมาส่งที่บ้านเขาหรอเนี่ย ว่าอยู่แล้ว ว่าทำไมถึงน้องคนนี้ เดินผ่านไปแล้วได้กลิ่นสาบๆแปลกๆ ยังขนลุกอยู่เลย แล้วเรื่องราวในครั้งนั้นก็ผ่านไป ปรากฏว่า หลังๆมา พี่ก็ไม่กล้ารับผู้โดยสารดึกๆอีกแล้ว และจุดที่รับน้องคนนั้นมาน่ะ พี่ก็ยังคงขับผ่านไปประจำเลยนะ พี่ก็เห็นเธออีกแล้วนะ เห็นเธอกวักมือเรียกอยู่ แต่พี่น่ะรู้แล้ว พี่ก็เลยไม่จอดรับ ก็รีบขับผ่านไปเลยทำว่ามองไม่เห็น แล้วพี่ก็ไปคุยกับลุงคนหนึ่งมานะแกก็ขับรถเหมือนกันนี่แหละ แกบอกว่า ตรงจุดนั้น ใครที่ขับผ่านในช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็จะเจอทุกราย บางรายเขารู้เขาก็จะไม่รับไม่สนใจ แต่ถ้าเป็นคนที่ขับมาแบบไม่ชินทาง ไม่เคยผ่านมาทางนี้ก็จะแวะรับมาด้วย และก็ปรากฏว่าพอถึงที่หมาย ก็เหมือนพี่เลยล่ะ เธอก็หายเข้าไปในบ้านหลังนั้นต่อหน้าต่อตา และบางคนก็บอกว่า จอดรับมาแล้วแต่พอหันไปดูอีกรอบกลับไม่มีใครเลย ผมที่ได้ฟังอยู่นั้นก็เลยถามพี่พุทธไปว่า แล้วพี่ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นอะไรครับ เกิดเหตุการณ์อะไรกับเธอ พี่พุทธก็เลยเล่าว่า ก็เขาพูดกันว่านะ ในคืนที่เกิดเหตุ เธอก็มายืนรอรถอยู่แถวๆนั้นแหละจริงๆ เพื่อที่จะกลับบ้าน แต่จุดตรงนั้นมันเป็นจุดที่เป็นทางโค้งอันตรายด้วย รถที่ขับมาในช่วงดึกๆนั้นก็จะมองไม่ค่อยเห็นหรอก จนเสียหลักพุ่งชนเข้ากับเธออย่างจังๆ จนเธอนั้นเสียชีวิตคาที่ตรงนั้นเลย และจุดที่เธอลงนั้นก็เป็นบ้านของเธอจริงๆนั่นแหละ แต่พอเธอตายไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่ ก็เลยปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ และพี่ก็คิดว่า เธอน่าจะตายแบบไม่รู้ตัว และเธอก็ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว วิญญาณก็เลยยังคงวนเวียนอยู่บริเวณนั้น จนหลังๆมาเนี่ย พี่ก็เห็นว่า มีคนเอาศาลไม้เล็กๆไปตั้งเอาไว้ข้างทาง ตรงจุดที่เห็นเธอนั่นแหละ นั่นแหละค่ะก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรก ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วย สำหรับในค่ำคืนนี้หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจเรื่องเล่าหลอนๆนะคะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วยฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ